สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนใส่ ปัดน้ำฝน ก้านพลาสติก นะฮะ ความหนาของยาง10 มิล หรือเป็นที่รู้จักกันก็คือยาง Mitsuba หรือยางจัมโบ้นั่นเอง นะครับ ลักษณะยางก็ ถ้าเป็นตรงรุ่นนะมันจะล็อกเข้ากระดูกงูพอดีแล้วยางกับก้านเวลาใส่ที่มันล็อกอยู่ได้ก็ด้วยนะครับมีตัวล็อกอยู่ตรงกลางเป็นรุ่นล็อกกลาง ที่จะมาเข้า อย่างเนี้ย คือล็อกเนี้ยหัวท้ายไม่ได้ล็อกหัวท้ายล็อกเฉพาะ กระดูกงู ปกติถ้าเราใส่ยางตรงรุ่นก็จะไม่มีปัญหา นะครับมันจะมีฝั่งปิดคือใส่ไม่ได้พอมันติดอยู่ที่ปลายยางแล้วจะมีฝั่งเปิด ก็เสียบ สมมติว่าใส่ยาง ซื้อยางมาปุ๊บตรงรุ่น14 นิ้ว เอากระดูกงูใส่เข้าร่อง นะฮะดึงครับ มันจะมีล็อกของมันอ่ะอยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างยางอ่ะจะใส่ฝั่งไหนก็ได้แล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ นะฮะ ร้อยเข้าไป ปุ๊บมันก็จะล็อกอยู่ อันนี้คือเป็นตรงรุ่นแต่ถ้าไม่ใช่ตรงรุ่น คือเราซื้อยางมาเผื่อเอามาตัดนะ เอามา ตัดใส่ เราก็จะ เอายางเนี่ยมาวัดมาเทียบดูก่อนว่าล็อกมันอยู่ตรงไหน ล็อกอยู่ระหว่างนี้ นะ มีหลายวิธีคือตัดยางไว้ก่อนหรือ เสียบก่อนค่อยตัด อันนี้ผมจะสอนเสียบก่อนค่อยตัด กันพลาด ว่าเราตัดได้ไม่ตรง พอจะตัดผิดปุ๊บล็อกมันก็จะใส่ไม่ได้ ก็เสียบไปก่อน แต่ถ้าตัดก็จะใส่ง่าย ใส่มาปุ๊บ เนี่ยคือเข้าล็อกแล้ว ทีนี้เหล็กกระดูกงูเนี่ย เราเอาไขควงใหญ่ แล้วก็ดันเหล็กไป ให้เสมอกับก้านซ้ายขวา พอใส่ยางแบบนี้ปุ๊บมันจะไม่ล็อกใช่ไหมเราก็ตัด หัวตัดท้าย ทิ้งพื้นที่ไว้ ให้เลยเหล็กนิดนึง นะครับ เนี่ยตัดหัวตัดท้าย ส่วนล็อกก็จะล็อกแล้วตรงเนี้ย เสร็จแล้วสมมุติว่านี่คือกาวเวลาหยอดกาวนะครับ เราหยอดกาวให้ตั้ง ก้านอย่างนี้ อย่าให้กาวไปถูกกับ ก้านพลาสติก เพราะเวลาเปลี่ยนยางครั้งต่อไปมันจะยาก แล้วก็หยอดแค่นิดเดียว หยอดตืดหยอดยางกับกระดูกงู ปั๊บแล้วก็ สองข้างจึ๊กจึ๊กก็คือจบ ให้แห้งอย่าไปหยอดให้โดนก้านเด็ดขาด นะ เพราะกาวเวลามันแห้งมันจะคมมันจะแข็งมาก เทคนิคง่ายๆนะครับเดี๋ยวก็มาดู ตัวล็อกก็จะอยู่ตรงนี้ นะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำก็จะมีนะ ไขควงเล็กกับใหญ่ปากเบน คีม ปากจิ้งจก คีมปาก เนี่ยเอาไว้ดัดเหล็ก ครับ ที่เรียกปากอะไรอ่ะ เล็กๆเนี่ย กรรไกรต้องเป็นกรรไกรตัดผ้าถ้าเป็นกรรไกรทั่วไปตัดแล้วยางมันจะดิ้น เป็นกรรไกรเหล็กนะฮะ โอเคครับจบ วิธีการ แต่เพียงเท่านี้แค่นี้ก็ ใช้งานได้ ง่ายๆนะครับ